สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ที่วัดขันประชาสรรค์ครับทอดกฐินสามัคคีนี่พวกเราทีมงานศิษยานุศิษย์พระอาจารย์เอียดนะครับครับผ้าผมติ้นมารู้สึกว่าจะเล็กไปสักนิดนะผมติ้นนี่นะ ไม่พ่อเบียร์ไม่พ่อเบียร์ไม่เปลือยเรานี่แปลว่า นี่โผไปเลยผู้คนเรียกว่าลั่งไล่กันมามากมายเรียกว่าแรงว่างานในโจเลยงานแบบงานสินค้าได้แบบนั้นเลยรวมสร้างโบสถ์พระอาจารย์เอียดนะครับรวมสร้างโบสถ์เพราะว่ายังคาดงบอยู่ประมาณสักเรา2 ล้านเลย ตรงนี้ก็ถ้าว่าใครเล่ตอนนี้นะเดี๋ยวพี่ทัศน์จะค่อยๆขึ้นบัญชีของวัดใต้คลิปนะในคลิปนะขึ้นให้เรื่อยๆนะครับขึ้นให้เรื่อยๆเพื่อว่าใครอยากรวมสมทบทุนสร้างโบสถ์วัดพระอาจารย์เอียดนะก็สามารถ รวมทำบุญมาได้ในบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับทุกคนนะ มาแล้วครับ พระอาจารย์ที่เคารพรักของพวกเราเดี๋ยวนะไปนมัสการอาจารย์ก่อน
ยุ่งกับอันนี้ไม่ได้จำเป็น
นมัสการครับ
โอ้เจริญพรในโยม <laughs> นี่ไปขึ้นมาสักกันรถบ้านนึกว่าตกมาสักกันรถ
เนี่ยนะเรียน
นักเรียน
วางนะอาจารย์นะเหมือนงานเริ่มเลยนะ
ไปกันได้เลย
เนี่ยอาจารย์ว่าไม่จะฝาบเรื่องว่าเดี๋ยวมาถึงรถรอบวัดลอนวัดเลยนี่อาจารย์แต่เดี๋ยวก็มีพิธีได้มั้งครับแต่เดี๋ยว
วันนี้ มาก็เวียนเลย
เวียนรอบ
ไม่
ลงตั้มใช่ไหมอาจารย์ครับ เวียนเซตถึงจะทำได้ต่อ
ไม่ก็มาทำพิธีจด ที่ไหน
ครับครับเราฟ้าผมติ้นมาอันเล็กบ้าอาจารย์เน็บเปียไม่พอ
โอ้ โอ้ มัน
เนี่ยนะทุกคนนะถ้าใครที่ว่าอยากรวมบุญนะรวมสร้างอุโบสถวัดอาจารย์เอียดเดี๋ยวพี่ไทยก็ไปใต้ที่โบสถ์นั่นแหละนะก็คือตอนนี้ยังขาด
เอา
อาจารย์โบสถ์ยังขาดอยู่ประมาณเท่าไหร่ดิ
อืม
ต้องได้ไหม
ถึงนั่น
ต้องได้ไหมครับ
มันประมาณก็จะไป ก็ตามหลังเรือเลย ตามหลัง
ครับจ่ายไป3 ล้านเลี้ยแล้วแต่ว่าก็ยังขาดอยู่ประมาณ2-3 ล้านเลยนะอาจารย์นะ
เรือ
ครับ โอ้เรือ
ยัง
ครับ
แต่งแก้วเหลาดานเหลา
ครับ
ยังนัก
เดี๋ยวว่ายังขาดอยู่ประมาณสัก3-4 ล้านนะถ้าใครที่ว่าอยากรวมบุญรวมกุศลนะสร้างโบสถ์วัดขันประชาสรรค์ของพระอาจารย์เอียดก็สามารถรวมบุญมาได้เดี๋ยวเราจะขึ้นเลขให้นะครับขึ้นเลขให้ใต้โพสต์นี้นะหรือว่าในตัวคลิปนะ พระอาจารย์เดินนำหน้าไม่ต้องกลัวอะไรเรา
เรียนพวกเรากันดีมา เชิญนะครับเชิญนะครับ ผมกระเทียมตรงไหนดีเอเวนะครับแต่นำคนไปตามที่มาวันท่านมาต่อที่กันนี่ครับเลยก็คุณกายทู่ห้าพยักกว่าดีตั้มนุ่มตัวจุนนุ่ม
แมว เนี่ยครับทุกคนกลุ่มกฐิน
นุ่มตัวจุนนุ่มปินก้องกายทู่ห้าพยักกว่าดีตั้มกัน
เรียงเป็นแถวเลยเรียงเป็นแถวเลย ก็เรียกว่า
อิ่มน้ำจำด้านเพียงตัวไปกินนี่เป็นตรงทั่วนะครับ
จะ ไล่คนไล่คนไล่เทนะก็มารวมบุญมารวมเป็นเจ้าภาพกันนะ
ขอบคุณคุณนำคุณผู้เด็กก็เจียงครับคุณดวงใจคุณเกี่ยวพิษคงหุ่นขอขอบคุณทุกคนนะครับ
เดี๋ยวพาไปเลยบรรยากาศในงานต่อเดี๋ยว เตรียมตัวเลย
ประการกับเครื่องเที่ยงนั้นเลยนะครับเพื่อมีเที่ยงมีเต้ามานี่คือพี่น้องจากอำเภอระโนดนะครับ
ไปครับไปครับเฮ้กฐินเฮ้กฐิน
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวก็มาดีกันนะเดี๋ยวจะมานะครับ
ที่มันนี่วัยรุ่นไปที่มันนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงใดเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็จงยินยอมพร้อมใจกันณบัดนี้เถิด
ในระหว่างมีพิธีทางศาสนานะเดี๋ยวพิทัศน์จะพาทุกคนมาแล่โบสถ์ของพระอาจารย์เอียด
สังโฆ สังฆังนามามิ ค่ะก็คือวันนี้นะคะในงานกฐินของเราก็ได้เสร็จพิธีการนะคะ
มาอัปเดตล่าสุดว่าทำไปถึงไหนแล้วนะ เนี่ยครับ
ก็ลำดับต่อไปนะคะก็พิธีกรนะคะก็จะก็เจงโยดนะคะเจงโยดมาอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
ประมาณ 50% แล้วนะครับ 50% แล้ว นะครับตอนนี้ก็ยังคาด เรียกว่าปัจจัยในการสร้างโบสถ์ประมาณสัก
วันนี้นะคะโยดในกลุ่มกฐินนะคะ
3-4 ล้านประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวพิทัศน์พาเข้าไปเลยข้างในเพื่อว่าใครที่ว่าไม่ได้มารวมทอดกฐินในปีนี้นะก็สามารถรวมสมทบทุนสร้างโบสถ์ได้ตามบัญชีที่พิทัศน์ขึ้นบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะเรียกว่าเป็นการสร้างบุญกุศลที่
รวม ทุกกลุ่มแล้ว 92,270 บาทนะคะ รวม เงินยอดรวมที่ในหีบนะคะ ได้ 200,000 นะคะ 237,060 บาทนะคะรวมยอดไม่เป็นทางการนะคะคุณในวันนี้นะคะ
เห็นผลในชาตินี้ เพราะว่าพิทัศน์นี้ถ้าว่า เราไม่มาคุกคีจริงๆนะพิทัศน์ก็เรียกว่าไม่ได้มาประชาสัมพันธ์วันนี้นะ
329,300 นะคะ กาพี่น้องนะคะ ทุกเรื่องที่พี่น้องตั้งใจกระทำในวันนี้ทุกคนทุกท่านด้วยตัวถึงกันนะคะ
เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่สมควร จะ มาบอกต่อจริงๆ ก็เลยนำมาบอกทุกคนให้รวมบุญกันนะเดี๋ยวพิทัศน์พาขึ้นไปเลย
ลำดับต่อไปต่อก็เชิญท่านประธานนะคะท่านประธานได้มา
กิตติญาณโชพลนะครับ เจ้าคณะตำบลบ้านนานะครับรองเจ้าอาวาสวัดทุ่งยาวรุ่งสูงนะครับ
ลูกง่ายนะตรงนี้นะลูกง่ายลูกลัก
กับ ผมเองกันในนามตำบล
มารอ
ของวัดขันประชาสรรค์นะครับ
พี่น้องญาติโยมมาจากต้นเปียกวัดต้นเปียกนะคะก็ไปมาสู้กันอยู่ประจำนะคะ
อาจารย์เดียโปรยต้านครับโปรยต้านโปรยต้านจริงกันแล้วครับจริงกันแล้วครับ <laughs> ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
วัดต้นเปียกนะคะ วันนี้
หมดแล้วอาจารย์
มาแล้ว
หมดแล้วจ้ะ
ก็ได้มา
ไม่ทันได้จริงเรา
นะคะคุณกฐินนะคะ
ครับพอเสร็จพิธีแล้วเราก็จะมานับกลุ่มกฐินนะทุกคนนะ
30 บาท บางทีพี่น้องนะคะยังทิ้งตกค้างอยู่นะคะคงจะมีอีกนะคะเพราะวันนี้กฐินก็ตรงกันไล่ๆวัดนะคะตรงกันไล่ๆวัดเพราะฉะนั้นก็ช่วยนะคะช่วยกันนะคะช่วยกันเก็บนะคะช่วยกันการได้งานกฐินได้เสร็จเป็นวันนี้นะคะ750นะคะ
นี่ก็ช่วยกันนับ ซ่องปุ่มซ่องปุ่ม
เอาของกลุ่มนี้ก็พี่น้องทุกคนนะคะทุกคนทุกท่านนะคะได้วันนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเลนะคะก็ใช้กันนามของพิทักษ์นะคะก็ใช้กันนามของพิทักษ์ในวันนี้นะคะก็ได้มาร่วมบุญนะคะในการทอดกฐินนะคะทอดกฐินสามัคคีให้กับวัดขันประชาสรรค์ของเรานะคะปีนี้
เป็นปัน โอเค เขียนใบกฐินพี่ชายที่ก็ ตั้งแต่นี้เลยใช่ไหม เดี๋ยวมอบให้กับทางวัดนะ อันอาจารย์ แบกอะไรมาละอาจารย์ อ๋อเสียงใส่ต่อ เสร็จพิธีแล้วก็อาจารย์เอียดก็เคลียร์นะครับเคลียร์วัดด้วยตัวเอง